บ้านใครที่มีปัญหาชักโครกกดไม่ลงส้วมตันส้วมเต็มบ่อดักไขมันถังแซดมีกลิ่นเหม็นดูนี่เลยครับ อือหือเต็มอีกแล้ว เพิ่งดูดไปได้แค่สองอาทิตย์เองนะขอบบ่อนี่มีแต่คราบไขมันเกาะเต็มเลยอาการแบบนี้นะครับผมเจอบ่อยมากนะครับแล้วผมก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ทุกบ้านนะครับวิธีแก้มีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับผมอย่างเคสนี้นะครับผมใช้วิธีการเพิ่มบ่อเลยนะครับผมเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บนะครับแต่ถ้าใครไม่มีพื้นที่อย่างเช่นตึกแถวบ้านจัดสรรอาคารพาณิชย์นะครับผมมีวิธีแก้ที่ง่ายแล้วก็สะดวกกว่านี้ครับผมใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Odor Extra สำหรับตัวนี้นะครับผมใช้แก้ปัญหาให้ลูกค้ามามากกว่า หนึ่งพัน บ้านแล้วนะครับได้ผลเร็วและดีมากนะครับ Odor Extra นะครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นย้ำนะครับว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นครับตัวนี้ถ้าใช้ต่อเนื่องจะเห็นผลดีมากนะครับหนึ่งซองมีหนึ่งร้อยกรัมนะครับสามารถใช้ได้ถึงสามเดือนนะครับเราก็ฉีกซองแล้วก็เทลงไปในบ่อประมาณครึ่งซองเลยแล้วกันนะครับจุลินทรีย์จะเข้าไปย่อยสลายคราบไขมันสะสมจนกลายเป็นน้ำทำให้สามารถระบายน้ำได้สะดวกขึ้นลดปัญหาส้วมเต็มส้วมตันขจัดกลิ่นได้ภายในห้านาทีมีงานวิจัยรับรองนะครับลูกค้าผมพอใจทุกบ้านนะครับสามารถปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่างโจ๊ก ลำปางนะครับ